สิ้นเดือน เมษาแล้ววันนี้นะ เห็นเขามาแจ้งเตือนว่า นับ เขาดาวถอยหลัง ฤดูร้อนนะ ร้อนจัดนะนะ ต่อไปก็จะเป็น ลานิญาแล้วทีนี้ พายุต่างๆรุนแรงนะ เราจะเห็นว่า ร้อนยาวนานมากขึ้นนะปีนี้ สี่สิบกว่าองศาอยู่ต่อกันอยู่หลายวันนะ โลกมันเดือดนะ พอร้อนมากอันนี้ เวลามันเกิด ผลกระทบอย่างอื่นมันก็มากเหมือนกัน หนาวก็หนาวมาก แรงก็แรงมากท่วมก็ท่วมมากอะไรเงี้ย ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คนเราคงจำกันได้นะ เขาเรียกว่าเป็นช่วงฝนสิบปี คือทุกสิบปีเนี่ยมันจะมีคล้ายๆกับว่า ปรากฏการณ์ฝนมันตกหนัก ตกมาก อย่างนั้น น้ำท่วมไปหลายพื้นที่ ระบายน้ำไม่ทัน ต่อไปนี่มันจะไม่ใช่แค่ฝนสิบปีละ มันจะถี่ มากขึ้นมากขึ้น อาจจะทุกห้าปีทุกสามปีทุกสองปีอะไรอย่างเงี้ย มันเริ่มรุนแรง มากขึ้นมากขึ้น นั่นคือธรรมชาติ ที่เขาก็ ปรับสภาพของเขา พอโลกมันเสื่อมโทรมเยอะ เวลาที่ธรรมชาติเขาปรับสภาพอย่างเงี้ยเขาก็ปรับรุนแรง อาจจะมี น้ำท่วมแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดอย่างเงี้ย อันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่ความสมดุลของธรรมชาตินะ เราจะเห็นไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติเป็นคนเป็นสัตว์ก็ตามเนี่ยนะก็ พยายามที่จะปรับตัวเรียนรู้แล้วก็ ยอมรับกับ ความเปลี่ยนแปลงนะ อย่างไดโนเสาร์บางยุคเนี่ยเห็นไหม มันก็ปรับตัวของมันนะแต่ก่อนเป็นไดโนเสาร์ หกสิบห้าล้านปีก่อนนะเงี้ย ตัวนี้มันอาจจะกลายมาเป็นกิ้งกา มาเป็น นกบางชนิด หรือว่าแมลงสาบอย่างเงี้ยเต่าก็เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ เป็นสิ่งที่ เกิดมาคู่โลกหลายปีแล้วหลายล้านปีแล้ว เพียงแต่ว่าเขาก็รู้จักปรับวิวัฒนาการ ธรรมชาติของเขาให้มันเข้ากับ สภาพแวดล้อม ของ โลกในปัจจุบันนะนะ คือถ้าใครยอมรับได้ ปรับได้ อยู่ได้อย่างเงี้ย ก็ จะสามารถที่จะดำรง ชีวิตอยู่ได้ แต่อาจจะ เปลี่ยนแปลงหน้าตาไปหน่อยอย่างเงี้ย นะ อันนี้คนเราก็จะคล้ายๆกันนะ เวลาที่ เราเกิดปัญหา หรือว่าเกิดความทุกข์ขึ้นมานะ นั้นถ้าเราไม่ รู้จักปรับตัวเนี่ยเราก็จะอยู่ลำบาก การปรับตัวคือการรู้จักยอมรับ การที่จะ อยู่เป็น ภาษายุคใหม่ รู้จักอยู่เป็น รู้จักที่จะ ศึกษาเรียนรู้สิ่งที่มันเกิดขึ้น ตามเพศตามสถานะตามความเป็นอยู่ของเรานี่แหละ เรามาอยู่วัดอยู่วากันเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็น พระเณรหรือเป็นญาติโยมอะไร เราก็เราก็รู้จักปรับตัว อยู่บ้านเราอาจจะนอนตื่น เจ็ดโมงแปดโมงนะ มาอยู่วัดเราก็อาจจะตื่นตีสามตีสี่อย่างนี้ เขาเรียกว่ารู้จักปรับตัว ซึ่งแน่นอนแหละมันก็ยากนะ มันยากในเบื้องต้นนะนะ แต่ว่าถ้าเราปรับจนชินแล้วมันก็กลายเป็นเรื่องธรรมดาไป สามารถที่จะ ตื่นดึกลุกเช้าได้ นั่ง นั่ง นั่งสมาธิ แต่ก่อนมันก็หลับใช่ไหม ตื่นเช้าๆมันง่วงมันก็หลับอย่างนี้ แต่พอเรานั่งบ่อยๆอย่างนี้ มันก็ตื่นขึ้นมาได้ ฝึก ให้มันตื่นขึ้นมาได้นะ นั่นนี่ ตอนแรกๆนี่นะ อย่างเช่นเราเรียน <coughs> ปหนึ่ง ปสองขึ้นมาเนี่ย เราก็จะเห็นว่า <coughs> มันไม่ได้มีอะไรมาก เพียงแต่ว่ามันต้องทำให้มาก เรียนรู้ให้มาก ก็คือการรู้จักเข้าไปปรับตัวให้มากนั่นแหละ พอเราจำที่เขียนกอไก่วันแรกได้ไหมล่ะ เขียนยังไงก็ไม่สวยใช่ไหม ตัวงอกงอกงองอ ยึกยือยึกยือเนี่ย ก็จะเขียนสวยเนี่ย โอ้ เขียนไปพันรอบนะบางที ใช่ไหม เขียนกอไก่อยู่พันครั้งนะก็จะสวย ขอไข่ขอควายถึงฮอถึงโฮกนี่ โอ้โห แล้วก็ต้องนำสระมาผสมกันอีก กว่าจะอ่านออกทีนี้ เอ๊ะ คำนี้มันอ่านอะไรกับอะไรเนี่ยนะ ก็ต้อง คือต้องเน้นปริมาณให้มาก ตอนแรกเนี่ยนะ เน้นปริมาณให้มาก พระพุทธเจ้าท่านใช้คำว่าภาวิตาพหุลีกตา การทำให้มาก การเจริญให้มาก อย่างเราตื่นดึกเนี่ยตื่นดึกลุกเช้าอย่างเงี้ยแล้วตื่นบ่อยๆครับ พอตื่นบ่อยๆอย่างนี้ปุ๊บอ้าว มันปริมาณมากไง ปริมาณมากนี่ คือ เราทำร้อยครั้งเนี่ย มันอาจจะมีแค่ครั้งสองครั้งที่มันได้ผล ถ้านั่งสมาธิอยู่ ยี่สิบเอ็ดวันอย่างนี้ มันอาจจะตื่นขึ้นมาสักสองวันนะ มันก็คือมาจากปริมาณที่มาก มันก็จะเกิดตกผลึกเป็นตัว คุณภาพนั่นเอง เราเขียนหนังสือเราอ่านหนังสืออ่านบ่อยๆทำบ่อยๆอย่างเงี้ยบางทีมันก็ไม่คล่องนะ อย่างเรามาฝึกสวดมนต์กันบางที ฟังบาลีมันไม่ค่อยคุ้นปากคุ้นชินเรา เราก็ฝึกไป สิบวันเป็น สามสิบวันเป็นร้อยวันเป็น พันวันอย่างเงี้ยมันค่อยๆคล่องปากขึ้นมา เพราะฉะนั้นเริ่มแรกเราก็ต้องเน้นตัว ปริมาณก่อน คุณภาพเอาไว้ทีหลัง ผิดนะผิดบ่อยๆ มันก็คอยเตือนเรา ว่าเราไม่สามารถที่จะเป๊ะเวอร์ได้นะ ในสหรัฐนี่เขา มีการทดสอบทดลองนะ ให้นักศึกษาแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งนี่เน้นปริมาณ กลุ่มที่สองนี่เน้นถ่ายภาพนะ เน้นคุณภาพก็คือเขาให้นักศึกษาเนี่ยไปถ่าย ถ่ายรูป ใช้กล้องถ่ายรูปนี่แหละ กลุ่มหนึ่งนี่บอกว่า อ้าวเน้นปริมาณถ่ายเยอะๆ ให้ถ่ายมาสักพันรูปอย่างเงี้ย นักศึกษาก็พากันไปถ่ายมาพันรูป อีกกลุ่มหนึ่งเขาก็บอกว่า ไม่ต้องถ่ายเยอะ ถ่ายมาแค่รูปเดียวพอ เน้นคุณภาพนะ ปรากฏว่า ภาพที่ออกมานั้นนะกลุ่ม ผู้ทดสอบผู้ทดลองเนี่ย ก็คือจะสังเกตเห็นได้ว่าคนที่ถ่ายเยอะๆเนี่ย ถ่ายปริมาณมากๆเนี่ย จะ มีพัฒนาการที่ดีกว่า นะจะมีการตกผลึก จากพันภาพอย่างเงี้ยโอ้เป็นเป็นภาพที่มันมีความงดงามมีแสง นะมีเอฟเฟกต์มี background มีเรื่องราวต่างๆในรูปนั้นน่ะ ได้ค่อนข้างที่จะ ละเอียดครบถ้วน นะเป็นคล้ายๆกับ professional ขึ้นมาเลยทีเดียว นั่นคือเกิดจากการ เน้นปริมาณก่อน นะเน้นปริมาณ งั้นพวกเรานี่ก็ ฝึกใหม่ๆเริ่มต้นใหม่ๆนี่เราก็ต้องทำเยอะๆนะงั้นท่านบอกว่าอย่า มักน้อยในความดี อย่าสันโดษในความเพียรใช่ไหมเคยพูดให้ฟังบ่อยๆอย่ามักน้อยในความดีคือความดีนี่ทำไปเถอะ อะไรที่มันจะเป็นความดีความงดงาม อย่างความสะอาดความเรียบร้อยนะความขยัน ความที่ตรงต่อเวลาเนี่ย อันนี้เราทำให้มากครับ สิ่งดีๆอย่างเงี้ยเรา ภาวิตาพหุลีกตา ทำให้มากเจริญให้มาก เน้นปริมาณไปก่อน มันจะไม่อยากทำมันจะอึดอัดขัดเคืองมันจะ ผิดอะไรบ้างก็ช่างมัน แต่ว่าเราเน้นในการศึกษาเรียนรู้ ในการปรับตัวในการที่จะอยู่เป็นพูดง่ายๆนะ เนี่ย การที่เราเข้ามา ฝึก สตินี่เหมือนกันฝึกความรู้สึกตัวนี่ นะ ตอนแรกนี่มันก็อาจจะ มี คุณภาพน้อย อย่างเช่นว่าวันหนึ่งนี่อาจจะรู้สึกตัวแค่ สองสาม ครั้ง หรือว่าบางทีความคิดนี่ เกิดไปเป็นพันๆเรื่อง กว่าที่เราจะรู้เท่าทันความคิดนะ เหมือนกับลิงนะ ลิงมันโหนจากกิ่งโน้นก็ไปกิ่งนี้ก็ไปกิ่งโน้นคือความคิดเนี่ยมันคิดไปเรื่อย คิดไปเรื่อยเปื่อย พอคิดไปเรื่อยเปื่อยอย่างนี้แล้วนี่มันก็เลยอยู่กับความคุ้นชินเรา แต่พอเรามาฝึก สติฝึกความรู้สึกตัวขึ้นมาเนี่ย จากวันหนึ่ง เราคิดเพลินไปเป็น หลายพันเรื่องครับ วันหนึ่งเราคิดกัน เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น เรื่องนะต่อวัน ไม่ใช่น้อยๆแต่นี้เราไม่รู้จักความคิดเรา มันก็เพลินไปวันละ เจ็ดพัน เจ็ดพัน ใช่ไหม แต่พอเรารู้สึกตัวขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันอาจจะมี ความตื่นรู้ขึ้นมาความคิดมันดับไป อาจจะ สัก สามพัน เรื่องรู้สึกตัวหนึ่งที่ สองพัน เรื่อง ไล่ๆลงมาบางทีก็ร้อยเรื่อง หรือว่าวันหนึ่งชั่วโมงหนึ่งเนี่ยก็อาจจะรู้สึกตัวได้ สองสาม รอบ หรือว่าคิดไปเก้าเรื่องสิบเรื่องก็รู้สึกตัวขึ้นมานะเข้าหนักเข้าปุ๊บพอฝึกจนชินชำนิชำนาญแล้วเนี่ยเวลามีความคิดเกิดขึ้นในจิตเราเราก็รู้เท่าทันมัน มันก็เลยกลายเป็นการ ที่ว่ามีคุณภาพขึ้นมา ต้องอาศัยปริมาณอย่างนี้นะ ถ้าเราทำให้มากเจริญให้มากแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนการกับ เดินสวนทางตัวเองนะ เราเดินไปทางทิศเหนือ กิเลสเดินไปทางทิศเหนือเราก็ไปทางทิศใต้อย่างนี้ มันไปทางทิศตะวันตกเราก็เดินย้อนมาทางทิศตะวันออกอย่างนี้ มันจะมีกำลังดึงกันอยู่ ระหว่าง ตัวสติตัวสัมปชัญญะกับตัวกิเลสเนี่ยนะ มันก็ดึงกันไปมันดึงชักเขย่อแหละ ว่าเราเคยดึงชักเขย่อกันไหมล่ะ นั้นทีมไหน มีฐานดี มีคนเยอะมีกำลังใช่ไหมก็สามารถที่จะ ชนะได้ แต่ว่าถ้าคนเท่าๆกันเนี่ยกำลังสติมันเท่าๆกัน ก็ต้องไปดูฐานฐานดีไหมเชือกมั่นคงไหม แรงดึงจังหวะเป็นยังไงมันก็จะชักเขย่อกัน บางทีก็แพ้บางทีก็ชนะนะ ถ้าเน้นปริมาณอย่างเงี้ยเอาเราปริมาณเยอะใช่ไหม ถ้าเราทำบ่อยๆมีสติบ่อยๆรู้สึกตัวบ่อยๆอย่างเงี้ยก็แสดงว่าคนเยอะ คนที่เราดึงชักเขย่อเนี่ยมันเริ่มเยอะขึ้นมาละ ดังนั้นก็ไม่ต้องสงสัยว่าเออเราจะชนะไหม เพราะอะไรเพราะปริมาณมันเยอะไง พอปริมาณเยอะเนี่ยอย่างน้อยก็อาจจะมีคนที่ผอมแห้งแรงน้อยบ้าง ขาดโปรตีนวิตามินบ้างเป็นโปลิโอบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่ามันก็คนเยอะไง คนแข็งแรงก็มีคนไม่แข็งแรงก็มีใช่ไหม ก็ค่อยๆค่อยๆช่วยกันดึง ค่อยๆช่วยกันพายค่อยๆช่วยกันโล่ไป ใน นาวาชีวิตของเราเนี่ยนะเป็นเหมือนกับเรือของชีวิต ที่ ทำให้เรานั้น ได้พิชิต นะความสำเร็จ ของเรา ในการทำอะไรก็ตามเนี่ยมันอยู่ที่ความภาคความเพียรของเรานี่แหละ ความตั้งใจใฝ่ศึกษาเรียนรู้ ยิ่งโลกทุกวันนี้ก็ยิ่ง ดำเนินชีวิตได้ยากขึ้นนะ โลกของความมายาโลกของความบดบังความเป็นจริงมันเยอะ ตามสื่อต่างๆตาม โซเชียลนะ เรามีชีวิตที่มันบดบังความจริง เราไปอยู่กับโลกเสมือนจริงมากกว่า ไปอยู่กับจอมือถือไปอยู่กับความฝันนะ ไปอยู่กับอดีตอย่างเงี้ยเวลาเราไปดู หนังภาพยนตร์ไปดู โน่นนี่นั่นต่างๆแล้วก็ไปอยู่กับ โลกของความฝัน บางทีก็ไปอยู่กับจินตนาการของคนอื่นเขา ไปอยู่กับเรื่องราวของคนอื่นเขาที่เขาผูกคิดขึ้น ปรุงแต่งขึ้นจากสังขารจากความคิดของเขา บางทีเราก็ไปอาศัยอยู่กับเขาอย่างนี้นะ มันก็เลยทำให้ ทั้งปริมาณแล้วก็คุณภาพของชีวิตเราเนี่ยมันลดลงไป นั้นการอยู่กับชีวิตของเราปัจจุบันจริงๆนี่มันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้เรามีทั้งปริมาณแล้วก็คุณภาพของชีวิต ถึงว่าเราฝึกเยอะๆก่อนนะมันมีได้คนเราเนี่ย มันอยากมีมันมีได้ เก่งขนาดไหนล่ะ อยู่นอกโลกเราก็สามารถที่จะไปอยู่นอกโลกได้นะ ไปเหยียบดวงจันทร์อย่างเนี้ยไปสำรวจดาวอังคารสำรวจดวงอาทิตย์เห็นไหม คนเรามันเก่งขนาดไหนนะ นาซาเอาเศษเหล็กเอาอะไรต่างๆไปลอยอยู่บนอากาศก็ได้เห็นไหม เอามาเป็นดาวเทียมเอามาเป็นอะไรต่างๆสื่อสารโทรคมนาคมต่างๆผลิตเครื่องบินก็ได้คนเราไม่ใช่ธรรมดานะมันเก่ง อันนั้นในความเก่งนั้นบางทีถ้ามีคนทำเยอะแล้วนี่ เราก็ อาจจะมาเรียนรู้อย่างอื่น นะมาเรียนรู้ความเก่งทางใจของเรานี่แหละ ก็คือการที่มันรู้เท่าทันชีวิตตัวเอง รู้เท่าทันความคิดนะในสิ่งที่เป็น พุทธศาสตร์ศาสตร์ก็คือเรื่องของ ความรู้ นะความรู้ในเรื่องของการ ตื่นรู้คือพุทธะนะก็เรียกว่าเป็นพุทธศาสตร์ เป็นความรู้ที่ฝึกที่จะ เรียนรู้ข้างในเราเนี่ย ถึงว่าการเรียนรู้เนี่ยมันก็ต้องอาศัย เครื่องมือ อาศัยเครื่องมืออาศัยความอดทนนั่นแหละ นั้นเรามีกายมีใจเป็นเครื่องมือเราอยู่แล้ว นะฝึกให้คล่องฝึกให้มันชำนิชำนาญอย่างนี้ นะ นั่งยังไงมันจะไม่หลับสวดมนต์ยังไงมันจะ ไม่ผิดเพี้ยนนะ ตั้งคีย์เสียงยังไงถึงจะไม่ต่ำเกินไปไม่สูงเกินไป นั้นฝึก ทำงานยังไงมันจะมีประสิทธิภาพมาเป็นเรื่องเดียวกันนะ เราทำความสะอาดกุฏิที่พักเนี่ย ทำยังไงมันถึงจะ สะอาด รวดเร็ว นะมันก็เกิดกลายเป็นทักษะขึ้นมา กลายเป็นความปรับตัวขึ้นมานั่นเขาเรียกว่าอยู่ได้ อยู่ได้แล้วก็อยู่เป็นด้วยนะ เมื่อเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามมันก็กลายเป็นเรื่องของ การปรับตัวทั้งนั้นแหละเมื่อใดที่เรายอมรับ สิ่งต่างๆขึ้นมาอย่างนี้นะมันก็จะความทุกข์ก็จะลดลงไปครึ่งหนึ่งละ ถ้าเราปฏิเสธไม่ยอมรับนะมันก็ เหมือนกับว่าเราไปเพิ่มเติมทุกข์ให้กับตัวเองขึ้นมา เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าโลกมันเป็นโลกของความผิดหวัง เป็นโลกของความทุกข์อยู่แล้วเกิดมาเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเกิดมาก็ต้องเอาแก่เอาเจ็บเอาตายมาด้วย เอาความผิดหวังพลัดพรากมาด้วยอย่างเงี้ยนะ มันรู้มันรู้แค่ความคิดแต่ว่าจิตมันไม่ยอมรับ มันก็เลยทุกข์ งั้นเราฝึกให้จิตมันยอมรับสิ่งเหล่านั้น ความเปลี่ยนแปลงความไม่มั่นคงความแน่นอนเหล่านั้นเหล่านั้น ถ้าฝึกยอมรับมันขึ้นมาได้บ่อยๆบ่อยๆความทุกข์มันก็เบาคลายลงไป แม้จะมีความทุกข์ก็เป็นทุกข์ ที่ธรรมดาที่มันจะต้องเกิด แต่เราไม่ไปเพิ่มเติมเสริมทุกข์ให้มันเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยมันที่จะ มีความรู้สึกตัวบ่อยๆมันมันที่จะมีสติบ่อยๆในการดำเนินชีวิตเรา รักษากายวาจาใจของเราให้มันเป็นปกตินะ ถ้าเรามีใจที่มันปกติอย่างนั้นเขาเรียกว่าเป็นศีล นะปกติแปลว่าศีลนะนะ มีความปกติมีความมั่นคงขึ้นมา พอมีความมั่นคงขึ้นมาปุ๊บ ใจเรามันก็สบาย นะอยู่ได้อยู่ไหนก็อยู่ได้ อยู่ได้แล้วก็อยู่เป็นแล้วก็เย็นด้วยนะ ไม่ใช่ไปอยู่แล้วมีความทุกข์ อยู่ได้อยู่เป็น จิตใจเย็นสงบมั่นคง อันนี้คือคุณภาพชีวิตที่เราต้องการ นะก็ฝึกฝนกันเอา ฝากพวกเราเอาไว้นะ นะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดเช้ากัน